สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตาม YouTube ของผมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับสรุปข่าวการย้ายทีมนะครับ ผมมาในช่วงเวลาประมาณ หกโมงเช้านะครับ ต้องบอกก่อนเลยนะครับ ข่าวใหญ่ในวันนี้นะครับ เป็นเรื่องราวของสโมสรบาร์เซโลนานะครับ ก็จะเสริมทัพนะครับ หนึ่งในนักเตะที่เก่งที่สุดในโลกในตอนนี้ก็คือใคร <laughs> ยังไม่บอกยังไม่บอกนะครับ ให้ดูจากหน้าปกก่อนนะครับ จะเสริมใครบาร์เซโลนาเนี่ยน่าสนใจมากเลยนะครับ แล้วก็เรื่องราวของเลรอยซานเน่นะครับสโมสรบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยเริ่มเคลื่อนไหวแล้วโรเบิร์ตเลวานนอฟสกี้นะครับยอมรับเลยว่าถ้าได้ซานเน่มาเนี่ยบาเยิร์นมิวนิกน่ากลัวแน่นอนนะครับแล้วก็เรื่องราวของโจเดนซานโชนะครับทางฝ่ายดอร์ทมุนด์ในตอนนี้เองเนี่ยก็อย่างที่เราทราบกันนะครับเขาก็สงวนท่าทีในการขายซานโชนะวันนี้จะเป็นยังไงต่อนะครับแล้วก็เรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับตกเป็นข่าวกับใครในวันนี้เนี่ยดูเหมือนว่ากำอาจจะเริ่มติดต่อกองหน้าคนใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้ผมทำข่าวสองตอนนะครับเสื้อสีแดงเงี้ยตอนเช้านะครับส่วนเมื่อคืนนี้ก่อนนอนนะครับอัดไปรอบนึงเช้ามาไม่แล้วใจครับจัดให้อีกนะครับเรามาดูรายละเอียดของข่าวนะครับสรุปข่าวการย้ายทีมกันช่วงหกโมงเช้านะครับ ข่าวที่หนึ่งนะครับเป็นประเด็นที่ผมเกริ่นนำไปนะครับเรื่องราวของการเสริมทัพนักเตะบาร์เซโลนาในตอนนี้นะครับก็สโมสรบาร์เซโลนานะครับในเช้าวันนี้นะครับก็ตกเป็นข่าวว่าจะยื่นข้อเสนอในการเซ็นสัญญากับมาไตเดลิกของยูเวนตุสนะครับ มีแฟน YouTube ถามผมเหมือนกันนะว่าเรื่องราวของเดลิกเนี่ยมีบทสรุปยังไงนะครับบทสรุปของเดลิกล่าสุดที่ผมทำไปก็คือเขาให้สัมภาษณ์ด้วยตัวเองนะครับว่าเขามีความสุขกับสโมสรยูเวนตุสนะครับแต่ก็คงที่จะต้องเรียนรู้แล้วก็อยู่กับยูเวนตุสต่อไปนะครับแต่วันนี้นะครับเดลิกอาจจะต้องคิดใหม่นะครับเพราะว่าตำนานหลายๆคนเนี่ย ตำนานทีมชาติฮอลแลนด์ได้ออกมาให้ทัศนะกับเดลิกนะครับว่าการที่คุณไม่ค่อยได้ลงเล่นอย่างเป็นสม่ำเสมออย่างเป็นตัวจริงเนี่ยมันก็จะหยุดการพัฒนาของคุณไปแต่วันนี้บาร์เซโลนาจะยื่นโอกาสนั้นให้รอดูกันสำหรับดีลของเดลิกกับ สโมสรบาร์เซโลนานะครับส่วนอีกหนึ่งดีลนะครับเป็นกองหลังหนึ่งในกองหลังที่เก่งที่สุดในยุโรปนะครับมิลานชิกิเนียนะครับวันนี้ดีลนี้กับบาร์เซโลนากำลังจะเกิดขึ้นตามข่าวนะครับก็ตอนนี้เอาตรงๆเลยเนาะแผงหลังของบาร์เซโลนาเนี่ยถ้าไม่ยึดเคราร์ดปิเก้นะครับที่อายุเยอะแล้วอ่ะก็ไม่น่ามีใครละนะครับถ้าเสริมสองคนนี้ผมว่าบาร์เซโลนานี่น่ากลัวเลยนะครับส่วนนักเตะที่จะออกไปอย่างพวกอุมติตี้เนลสันเซมาโดเนี่ยเนี้ยเขามีที่ที่จะไปละเพียงแต่ว่ารอข้อเสนออย่างเป็นทางการแค่นั้นเองฉะนั้นน่าสนใจครับเดอะลีกกับมิลานชากิเนียกับสโมสรบาร์เซโลนานะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของ สโมสรบาร์เซโลนานะครับที่กำลังจะ สนใจสนใจนักเตะที่ชื่อว่ามัตเตียเดชิโยนะครับมัตเตียเดชิโยคือใครนะครับเป็นนักเตะในตำแหน่งกองหลังของยูเวนตุสสวมเสื้อหมายเลขสองนะครับก็ไม่ใช่เซนเตอร์แบ็กนะครับน่าจะเป็นส่วนของวิงแบ็กนั่นแหละนะครับเป็นกองหลังทีมชาติอิตาลีด้วยนะมัตเตียเตชิโยเนี่ยเตชิโยเนี่ยอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีนะครับสูง หนึ่งร้อยแปดสิบสองเซนติเมตรหนัก เจ็ดสิบแปด กิโลกรัมนะครับทีนี้เนี่ยนักเตะคนนี้นะครับบาร์เซโลนาก็ต้องการเสริมเหมือนกันเมื่อกี้เดลิกชากิเนียแล้วคนนี้อีกหนึ่งคนมาเซียมาเตียนะครับทีนี้พูดถึงค่าตัวในการย้ายทีมแล้วนะครับค่าตัวในการย้ายทีมของอ่านี่อยู่บรรทัดไหนนะเตชิโย อยู่ที่ประมาณ สิบ ล้านยูโรนะครับหรือประมาณ แปดจุดแปด ล้านปอนด์ถือว่าเป็นเงินที่บาร์เซโลนาจ่ายได้สบายเลยครับแถมเป็นนักเตะทีมชาติอิตาลีด้วยตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเนลสันเซมาโดนะครับวันนี้บาร์เซโลนาจะขายเนลสันเซมาโด สโมสรที่จะซื้อตามรายงานจากมาก้าก็คือสโมสรอินเตอร์มิลานแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วก็ยูเวนตุสนะครับเรื่องราวของเนลสันเซมาโดค่าตัวอยู่ที่ สี่สิบ ล้านยูโรหรือประมาณ สามสิบห้า ล้านปอนด์นะครับเล่นแบ็คขวาเดี๋ยวรอดูกันเนาะแมนซิตี้น่าจะขยับเดี๋ยวนี้แหละนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรเซบีย่ากันนะครับวันนี้เซบีย่าต้องกับแอสตันวิลล่านะครับทีมในพรีเมียร์ลีกเนี่ยต้องการ นักเตะนะครับที่ชื่อว่าแม็กซิมโลเปสนะครับแม็กซิมโลเปสคือใครนะครับเป็นนักเตะของสโมสรโอลิมปิกมาเซย์นะครับสวมเสื้อหมายเลขยี่สิบเจ็ดเล่นตำแหน่งกองกลางสูงหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเซนติเมตรนะครับหนักห้าสิบแปดกิโลกรัมอายุยี่สิบสองปีนะครับเด็กอายุยี่สิบสองปีเซบีย่าต้องการนะครับทีนี้ผมมาดูที่ค่าตัวเลยค่าตัวในการย้ายทีมอยู่ที่สิบล้านปอนด์นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรบาเยิร์นมิวนิกกันต่อนะครับวันนี้ผมผมรู้สึกว่าอ่านข่าวมันมากเลยเนาะผมรู้สึกตื่นเต้นอะนะก็เรื่องราวของสโมสรบาเยิร์นมิวนิกนะครับเงินห้าสิบล้านปอนด์นะครับวันนี้บาเยิร์นมิวนิกจะยื่นข้อเสนอในการเซ็นสัญญากับลีรอยซาเน่นะครับในราคาแค่ห้าสิบล้านปอนด์นะครับก็มันเป็นความปรารถนาของเจ้าตัวแล้วละครับที่จะย้ายทีมมาเอาตรงๆเลยเนาะแล้วก็บาเยิร์นมิวนิกเองเนี่ยก็มีความสนใจซาเน่มาอย่างยาวนานนะครับตามรายงานจากเดอะเทเลกราฟในวันนี้นะครับ จริงๆนะครับข้อเสนอที่เน็ตๆในข่าวบอกไว้ว่าประมาณหกสิบห้าล้านยูโรหรือประมาณ ห้าสิบหกจุดเจ็ดห้า ล้านปอนด์นะครับก็พอพูดถึงเลรอยซาเน่ปุ๊บผมรวบข่าวเลยนะครับโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้นะครับมีความหวังว่าเลรอยซาเน่นะครับถ้าบาเยิร์นมิวนิกสามารถเซ็นสัญญากับเลรอยซาเน่ได้จะมีเกมรุกที่ยอดเยี่ยมจริงๆนะครับคือเอาตรงๆเลยเนาะซาเน่นี่ใครก็รู้นะครับว่าเป็นนักเตะริมเส้นที่เก่งคนหนึ่งของโลกนะครับก็ตามนี้นะครับโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้เนี่ยต้องการซาเน่นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเอลลิงฮาลันกันนะครับวันนี้ประเด็นนะครับฮาลันได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อในวันในเช้าวันนี้นะครับว่า พูดกับ Sky Sport ในเยอรมนีนะครับก็วันนี้นะครับสิ่งที่ผมสนใจมากที่สุดก็คือการลงเล่นกับฟุตบอลที่ผมรักผมยังคงมีหน้าที่กับสโมสรโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ต่อไปนะครับก็ถือว่าสยบข่าวเรอัลมาดริดละกันนะครับน่าจะย้ายไปอยู่กับมาดริดในปีหกห้านู่นตามตามรายงานของข่าวแต่วันนี้จะอยู่กับดอร์ทมุนด์ต่อไปนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของอ่าโจนาธานซานโชเอาละ <laughs> แฟนแมนยูต้องรอแน่นอนนะครับตามรายงานจาก หัวหน้านะครับประธานฝ่ายอะไรฝ่ายอะไรอะฝ่าย general ครับฝ่ายผู้จัดการทีมทั่วไปนะครับมีการพูดถึงนะครับว่าสโมสร โบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับตามรายงานจาก บี บี ซี Sport นะครับจะรักษาโจนาธานซานโชให้อยู่กับทีมต่อไปนะครับคือเอาตรงๆเนาะจนกว่าจะได้ข้อเสนอที่ต้องการนะเอาตรงๆเลยในข่าวประมาณนี้นะครับ เขาบอกว่าซานโชเนี่ย เป็นนักเตะที่ในในเวลานี้เป็นนักเตะที่มีมูลค่าสูงสุดของสโมสรนะครับและเราก็ไม่ต้องการที่จะขายเขาออกไปและไปบอกทำไม <laughs> มูลค่าสูงสุดของสโมสรพูดอย่างนี้นี่ประมาณว่าคือ ยังไงอะไม่ขายแต่ขายชัดเจนตามนี้นะครับรอตังค์สูงๆนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับอ่ามันเป็นเรื่องราวของข้อเสนอนะครับของมูซาเดเมเล่ที่ตกเป็นข่าวในเช้าวันนี้นะครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับได้ยื่นข้อเสนอนะครับในการเซ็นสัญญากับมูซาเดเมเล่ในราคาประมาณ หกสิบเอ็ดจุดแปด ล้านปอนด์หรือก็ใกล้เคียง หกสิบสอง ล้านปอนด์นี่แหละนะครับตามรายงานจากทอโด ฟาชาเจสนะครับโอ้โหเป็นเป็นชื่อภาษาฝรั่งเศสหรือเปล่าเนี่ย ได้พูดถึงนะครับว่าแมนยูได้ยื่นข้อเสนอเบื้องต้นไปแล้วนะครับกับการเซ็นสัญญากับกองหน้าตัวใหม่นะครับก็สถิติของมูซาเดเมเล่นะครับ สี่สิบสอง ประตูจากการลงสนาม แปดสิบแปด นัดให้กับโอลิมปิกลียงนะครับย้ายมาจากสโมสรกลาสโกเซลติกในปี สองพันสิบแปด เอาตรงๆเลยเนาะ สองนัดยิงหนึ่งประตูประมาณนั้นนะครับก็ถือว่าสถิติก็โอเคอยู่นะครับก็ตามนี้นะครับ ในข่าวบอกว่ายื่นไป หกสิบสอง ล้านปอนด์ตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้กันบ้างนะครับเรื่องราวของแมนซิตี้ในวันนี้เนี่ยเป็นเรื่องราวของเจ้าคอนเซโลนะครับวันนี้นะครับเอเย่นของเขานะครับได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อนะครับว่าจะมีการพูดคุยกันทั้งหมดสามสโมสรนะครับตามรายงานจากสปอร์ตนะครับว่า ตัวของเจ้าคอนเซโลนะครับกับเนลสันเซมาโดเนี่ยที่เป็นนักเตะของบาร์เซโลนาเนี่ยอาจจะมีการแลกตัวกันนะครับรวมถึงการที่จะส่งเนลสันเซมาโดเนี่ยกลับไปอยู่กับสโมสรเอ๊ะกลับไปอยู่กับสโมสรยูเวนตุสเหรอคือจะมีการเจรจาสามสโมสรอินเตอร์มิลานขออภัยนะครับก็จะมีบาร์เซโลนาแมนซิตี้แล้วก็อินเตอร์มิลาน ในการที่จะส่งเจ้าคอนเซโล ไปอยู่สโมสรนั้นนะครับก็เดี๋ยวรอดูกันเนาะว่าสรุปแล้วเนี่ย เจ้าคอนเซโลจะไปอยู่บาร์เซโลนาหรือจะไปอยู่กับอินเตอร์มิลานชัดเจนตามนี้นะครับเดี๋ยวรอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรเชลซีนะครับวันนี้เชลซีเนี่ยเป็นเรื่องราวของ บาคาโยโก้นะครับตั้งค่าตัวการย้ายทีมไว้แล้วนะครับอยู่ที่สามสิบเอ็ดล้านปอนด์เอซีมิลานรู้แล้วก็เตรียมยื่นมาได้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรนิวคาสเซิลนะครับวันนี้นิวคาสเซิลเนี่ยก็จะ พูดถึงโจโจเชวี่นะครับโจโจเชวี่ยอมรับนะครับว่าการที่เขาย้ายออกจากสโมสรลิเวอร์พูลเนี่ยมันเป็นการย้ายที่เร็วเกินไปนะครับแล้วก็การตัดสินใจในเรื่องของฟุตบอลของผมเนี่ยแต่ผมก็เสียใจนะที่ย้ายออกจากลิเวอร์พูลเร็วเกินไปนะครับมันไม่ทันแล้วล่ะออกไปเถอะไม่เป็นไรนะครับแล้วก็ สโมสรลิเวอร์พูลเนี่ยก็คือเหมือนกับว่าคือเขาก็เป็นสโมสรที่พิเศษของโจโจเชวี่นะครับก็ตามนี้นะครับก็มันเป็นช่วงเวลาที่มันผ่านพ้นไปแล้วนะครับก็ตามนี้ข่าวที่หนึ่งนะครับเป็นประเด็นที่ผมเกริ่นนำไปนะครับเรื่องราวของติโมเวเนอร์กับสโมสรบาร์เซโลนานะครับดูเหมือนว่านะครับในสื่อต่างประเทศช่วงค่ำนี้นะครับมีการนำเสนอเรื่องราวของติโมเวเนอร์นะครับในการย้ายมาเล่นให้กับบาร์เซโลนานะครับคือตามรายงานเนี่ยห้าสิบสองล้านปอนด์ในการฉีกสัญญาเนี่ยบาร์เซโลนาก็สามารถจ่ายได้นะครับตามรายงานจากมุนโดเดปอร์ติโวนะครับว่า ในการเซ็นสัญญากับเลาติโรมาติเนสเนี่ยของบาร์เซโลนานั้นเนี่ยดีลนี้เนี่ยมีปัญหานะครับเพราะว่าจริงจริงๆอ่ะอินเตอร์มิลานต้องการเงินจำนวนเกือบโอ้โหหนึ่งร้อยสิบเอ็ดล้านยูโรถือว่าสูงมากนะครับก็ ถ้าจะซื้อเลาติโรมาติเนสเนี่ยสู้ซื้อติโมเวเนอร์ดีกว่านะครับคือในสื่อต่างประเทศมองอย่างเงี้ย สถานการณ์ของติโมเวเนอร์กับลิเวอร์พูลเนี่ยลิเวอร์พูลเป็นเต็งหนึ่งนะครับที่จะได้ตัวติโมเวเนอร์แต่วันนี้สถานการณ์และข้อเสนอของบาร์เซโลนาเนี่ยก็อาจจะยั่วยวนใจติโมเวเนอร์ก็ได้แต่เชื่อว่านะครับติโมเวเนอร์เนี่ยเขาได้ตัดสินใจแล้วนะครับเขาอาจจะเลือกสโมสรลิเวอร์พูลแต่วันนี้เป็นข่าวกับบาร์เซโลนาก็ลุ้นกันตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของฮวนฟลอยนะครับวันนี้ฮวนฟลอยเนี่ยจริงๆเนี่ยเรื่องราวเบื้องหลังที่ผมทำข่าวสเปอร์เนี่ยฮวนฟลอยไม่ค่อยถูกกับโชเซ่มูรินโญ่เท่าไหร่นะครับวันนี้นะครับสโมสรบาร์เซโลนานะครับได้มีโอกาสเจรจากับฮวนฟลอยนะครับในการดึงฮวนฟลอยมาอยู่กับบาร์เซโลนานะครับตามรายงานเนี่ยฮวนฟลอยจริงๆแล้วนะครับเขาเนี่ยอยู่กับสเปอร์มาตั้งแต่ในเดือนสิงหาปี สองพันสิบเจ็ด นะครับลงสนามให้กับสเปอร์ไปทั้งหมด สามสิบสอง นัดจากทุกรายการนะครับถือถือว่า เล่นน้อยมากเลยสำหรับฮวนฟอยนะครับแล้วก็ฮวนฟอยนะครับรู้สึกว่าสโมสรสเปอร์เนี่ยควรจะให้โอกาสเขาในการลงสนามมากขึ้นแต่ที่แน่ๆตอนนี้เนี่ยตัวของฮวนฟอยไม่มีความสุขกับสเปอร์นั่นเองนะครับตามรายงานข่าวเชิงลึกบอกประมาณนี้นะครับคือทางเลือกของสเปอร์อย่างนึงก็คือต้องปล่อยฮวนฟอยนะครับก็ชัดเจนตามนี้นะครับเดี๋ยวรอดูกันว่าบาร์เซโลนาจะเซ็นสัญญากับฮวนฟอยได้หรือไม่นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเฟรงกี้เดจองนะครับเฟรงกี้เดจองเนี่ยแทนที่จะได้เป็นตัวหลักของบาร์เซโลนานะครับก่อนที่จะโควิดระบาดนะก็ เป็นเรื่องราวของมิดฟิลด์วัย ยี่สิบสาม ปีนะครับที่ย้ายมาแล้วต้องปรับตัวนั่นเองนะครับวันนี้เนี่ยเกกี้กิเก้เซเตียนขออภัยนะครับกิเก้เซเตียนก็ยืนยันนะครับว่า ดัชแมนเนี่ยก็คือตัวของเจงกี้เฟรงกี้เดจองเนี่ยยังคงเป็นนักเตะหลักของบาร์เซโลนานั่นเองนะครับแล้วก็ตอนนี้เองเนี่ยบาร์เซโลนาก็อย่างที่ผมนำเสนอข่าวไปครับอยากจะดึงจิโมเวนเนอร์นะครับฉะนั้นเรื่องราวของเฟรงกี้เดจองนะครับกับการที่จะย้ายออกจากบาร์เซโลนาเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้นะครับสโมสรที่สนใจฮวนฟอยเออขอไปครับสโมสรที่สนใจเฟรงกี้เดจองอยู่ก็คือยูเวนตุสนั่นเองนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรบาเลนเซียกันนะครับนานๆจะเจอข่าวบาเลนเซียนะครับสโมสรบาเลนเซียนะครับก็สนใจที่เซ็นสัญญากับบูคาโยซาก้านะครับซึ่งเป็นนักเตะตัวเก่งของสโมสรอาร์เซนอลนั่นเองนะครับคือตัวของ ซาก้าเองเนี่ยยังไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่กับอาร์เซนอลนะครับแล้วก็มีโอกาสที่เจ้าตัวเนี่ยจะเลือกย้ายทีมได้นั่นเองนะครับวันนี้บาเลนเซียเนี่ยเป็นอีกหนึ่งสโมสรที่สนใจซาก้านะครับก็ตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของมาริซิโอซารีนะครับวันนี้เนี่ยเจ้าตัวนะครับก็สนใจนะครับ เอลราดมิชูนะครับเอลราดมิชูเนี่ยเป็นนักเตะวัยสิบเจ็ดปีนะครับของสโมสรปารีสแซงต์แชร์แมงเล่นตำแหน่งกองกลางนะครับนักเตะคนนี้นะครับก็ ถือว่าเป็นเพชรเป็นงามของปารีสคนหนึ่งนะครับแต่เราสังเกตไหมล่ะว่าปารีสเนี่ยไม่ค่อยจะปั้นระบบเยาวชนมากเท่าไหร่หรอกเพียงแต่ว่าเขาซื้อนักเตะเยาวชนที่มีความเก่งกาจมาอยู่ที่นี่ทั้งนั้นนะครับคือสถานการณ์ของยูเวนตุสในตอนนี้เนี่ยต้องแข่งกับแมนซิตี้ด้วยที่จะเซ็นสัญญากับเด็กคนนี้นะครับตามรายงานจากแคลอรี่เดโลสปอร์ตนะครับว่ายูเวนตุสเองเนี่ยก็ขยับเข้าใกล้ตัวของมิชูไปเรื่อยๆนะครับก็รอดูกันเนาะว่าปารีสจะยอมปล่อยหรือเปล่านะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรยูเวนตุสนะครับเรื่องราวการเจรจาระหว่าง อาตูกับมาริเนียมปานิชนะครับเมื่อวานนี้เนี่ยผมนำเสนอข่าวไปผมจำได้ว่าดีลนี้ยังเจรจากันไม่ลงตัวนะครับดูเหมือนว่านะครับการการเจรจาครั้งล่าสุดนะครับตามรายงานจากมาก้านะครับว่าอาตูเองเนี่ยก็ทำใจนะครับเขาอยากจะมาอยู่กับยูเวนตุสแล้วตอนนี้นะครับแล้วก็ส่วน นักเตะคนอื่นๆอีกหลายๆคนนะครับที่ตกเป็นข่าวอย่างราคิติชเองเนี่ยก็ยืนยันนะครับว่าจะอยู่กับบาร์เซโลนาต่อไปนะครับฉะนั้นดีลนี้นะครับอาตูเนี่ยก็ยืนยันแล้วนะครับว่าสนใจมาอยู่กับบาสนใจมาอยู่กับสโมสรยูเวนตุสนะครับเดี๋ยวรอดูกันว่ายูเวนตุสจะทำยังไงต่อนะครับก็ตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันนะครับเป็นเรื่องราวของ line up เนาะยังนักเตะยังไม่มาหรอกแต่เขา line up รอกันไว้แล้วนะครับก็เรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงค่ำนี้นะครับเป็นการเสริมทัพนะครับสามคนจอร์แดนซันโชแจ็คกิลิสแล้วก็จูดเบลลิงแฮมนะครับโดยเฉพาะจูดเนี่ย สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเสนอเนี่ย การลงสนามเป็นตัวจริงเลยให้กับตัวของจูดเบลลิงแฮมนะครับก็โอ้โหถือว่ามันเป็นข้อเสนอที่ยากจะปฏิเสธเลยนะนะครับเพราะว่า แดนกลางของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีบรูโน่เฟอร์นันเดสจะมีพอลพ็อกบาเนี่ยจะมีจูดอีกคนเนี่ยก็ต้องเรียนรู้กันไปนะครับส่วน สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงนะครับที่จะเป็น line up นะครับดูนะครับผู้รักษาประตูเป็นดาบิดเดเคอาร์นะครับคู่เซนเตอร์เป็นแม็กควายกับกับดีเดเลฟนะครับแบ็คขวาเป็นบิสซาก้าแบ็คซ้ายเป็นชอนะครับมิดฟิลด์ holding ball นะครับคือเฟร็ดนะครับแล้วก็คู่กลางก็จะเป็น จูดเบลลิงแฮมนะครับกับบรูโน่เฟอร์นันเดสนะครับส่วนสามประสานแนวรุกนะครับก็จะเป็นกิลิสเล่นซ้ายซานโชเล่นขวาแล้วก็หน้าเป้าเป็นแรดฟอร์ดนะครับนี่ก็คือ line up ในฤดูกาลหน้าแต่ว่ายังไม่ได้เซ็นสัญญากับนักเตะใหม่ทั้งสามคนนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเจดอนซานโชกันนะครับทีนี้เนี่ยมีแต่คนถามผมเนาะว่าซานโชมีโอกาสมาอยู่กับแมนยูกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยโอ้โหผมตอบได้ทุกวันเลยนะครับผมจะตอบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เสมอนะครับเพราะผมยึดจากแหล่งข่าวนั่นเองนะครับคือตัวของซานโชก็ค่อนข้างที่จะเลือกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นแหละแต่เขาพูดไม่ได้นะครับล่าสุดนะครับอัตราต่อรองนะครับจุดจะไปอยู่สโมสรไหนมากที่สุดนะครับคำตอบนะครับก็คือสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองนะครับก็ตามนี้นะครับแมนยูเนี่ย จากผลสำรวจนะครับแมนยูกับซานโชเบอร์หนึ่งเลยนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของจูดเบลลิงแฮมกันนะครับก็ line up สิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงมีแล้วนะครับคราวนี้เนี่ยเด็กวัยสิบหกปีคนนี้นะครับจูดเบลลิงแฮมเองเนี่ยมีได้โอกาสได้มีโอกาสนะครับลงสนามในฤดูกาลนี้ไปทั้งหมดสามสิบสองนัดจากทุกรายการนะครับสโมสรโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เนี่ยก็อยากจะเซ็นสัญญากับจูดเบลลิงแฮมแต่นะครับมันก็เป็นข้อเสนอที่สู้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ได้นะครับคือแมนยูเนี่ยตอนนี้การันตีตำแหน่งตัวจริงให้เลยตามข่าวนะครับตามข่าวพูดอย่างนี้แต่ว่าพอสถานการณ์จริงเนี่ยถ้าจูดจูดเนี่ยถ้าเกิดเขาเป็นนักเตะที่มีพรสวรรค์เนี่ยยังไงก็ต้องขึ้นชุดใหญ่แน่นอนนะครับก็รอดูกันนะครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเซ็นสัญญากับจูดเบลลิงแฮมได้หรือไม่นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของนักเตะนะครับที่ตกเป็นข่าวว่าจะแลกตัวกับพอล พ็อกบาของยูเวนตุสนะครับสโมสรยูเวนตุสนะครับก็ เสนอนะครับนักเตะที่ชื่อว่าเฟเดริโก เบรนาเดสคีนะครับเบนาเดสคีเนี่ยก็เป็นนักเตะตำแหน่งกองหน้าสวมเสื้อหมายเลขสามสิบสามนะครับของสโมสรยูเวนตุสนะครับปัจจุบันนี้อายุ ยี่สิบหก ปีแล้วนะครับสูง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า หนัก เจ็ดสิบเจ็ด กิโลกรัมนะครับก็ เป็นนักฟุตบอลนะครับส่วนใหญ่ก็จะเล่นทางปีกอะนะครับเล่นให้กับทีมชาติอิตาลีด้วยนะสำหรับแบร์นาเดสกี้เนี่ยนะครับก็จะเอาแลกกับพอพ็อกบาไปเลยนะครับทีนี้เนี่ยตามรายงานจากกาซตาเดโรสปอร์ตนะครับว่ายูเวนตุสเนี่ยเสนอนะครับแบร์มาแบร์มาเดสกี้นะครับให้ ให้แลกตัวกับพ็อกบาเลยโดยที่ไม่มีการแถมเงินโอ้โหใจถึงมากเลยฉะนั้นฟังหูไว้หูสำหรับดีลนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของแองเกลโกเมสนะครับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับใช้ไม้เด็ดแล้วในการที่บอกเลยแองเกลโกเมสคุณจะอยู่หรือจะย้ายนะครับก็คือในความหมายในสื่อนี้คือมันเป็นปัญหาเรื่องสัญญาแล้วที่สำคัญก็คือแองเกลโกเมสเนี่ยเจรจากับเชลซีไปด้วยนะครับแล้วก็ happy กันทั้งสองฝ่ายเลยนะครับล่าสุดเนี่ยก็ พูดยากเนาะแองเกลโกเมสเนี่ยเป็นผู้เล่นเยาวชนนะครับก็ต้องรอดูกันนะครับแต่ดูแล้วแนวโน้มนะครับอาจจะอยู่กับแมนยูต่อไปนั่นเองนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของอิกาโลกันนะครับได้บทสรุปสั้นๆง่ายๆดังนี้นะครับว่าอิกาโลนะครับจะกลับสโมสรเซี่ยงไฮ้ซินหัวในวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้นะครับซึ่งจากการระบาดของไวรัสโคโรนาแล้วเนี่ยดูแล้วนะครับยังไงอิคาโลก็ต้องไปโดนกักตัวที่จีนอยู่ดีนะครับไม่มีทางรอดเลยนะครับก็ตามนี้นะครับสัญญาของอิคาโลหมด สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเป๊ปกาดิโอล่านะครับผมยังคงตามข่าวอยู่นะเป๊ป return บาร์เซโลนาเนี่ยถ้าอาจอร์ลาปต้าเนี่ย เขาเรียกไงครับได้รับตำแหน่งประธานสโมสรนะครับเขาจะดึงเป๊ปกลับไปนะครับทีนี้การที่เป๊ปคุมทีมแมนซิตี้อยู่เนี่ยเหมือนเขาอยู่ตัวคนเดียวนะครับเขาส่งภรรยาและลูกเนี่ยไปอยู่ที่เมืองบาร์เซโลนาเรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวรอดูกันเนาะว่าการที่เป๊ปกาดิโอล่าเนี่ย จะกลับไปคุมบาร์เซโลนาเนี่ยผมเชื่อว่าเป๊ปอยู่ที่ไหนทีมนั้นก็ยิ่งใหญ่แต่ต้องมีเงินให้เขานะครับก็ประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของออสมันเดมเบเล่นะครับวันนี้สโมสรบาร์เซโลนาพร้อมที่จะขายออสมันเดมเบเล่นะครับให้กับหลากหลายทุกสโมสรนะครับออสมันเดมเบเล่นะครับก็ตอนนี้เองเนี่ยถูกตั้งค่าตัวไว้ที่หกสิบล้านยูโรหรือประมาณห้าสิบสามล้านปอนด์เงินห้าสิบสามล้านปอนด์เนี่ยสำหรับออสมันเดมเบเล่เนี่ยผมเชื่อว่ายักษ์ใหญ่หลายๆทีมเนี่ยอาจจะยอมทุ่มเงินก็ได้นะครับก็ตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรอาร์เซนอลกันนะครับอาร์เซนอลเนี่ยจะเซ็นสัญญากับนักเตะที่ชื่อว่าอีเรคูมัสนะครับอีเรคูมัสเนี่ยก็เป็นนักเตะตำแหน่งกองหลังสวมเสื้อหมายเลขสี่ของสโมสรบาเซลนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวรอดูกันนะครับว่าดีลนี้จะจบกันอย่างไรนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของโทมัสปาเต้กันนะครับมันมี choice อยู่สอง choice ในตอนนี้ลิเวอร์พูลก็ตกเป็นข่าวแต่เงียบไปนะครับก็เป็นสโมสรปารีสแซงต์แชร์แมงเนี่ยอาจจะต้องแข่งขันนะครับกับ สโมสรอาร์เซนอลในการเซ็นสัญญากับโทมัสปาเต้นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วปาเต้ชอบอยู่อาร์เซนอลมากกว่าปารีสนะครับในสื่อบอกไว้อย่างนั้นนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรสเปอร์นะครับวันนี้สเปอร์มาแปลกเลยนะครับข่าวก่อนหน้านี้ไม่มีตังค์ครับแต่ว่าสเปอร์เนี่ยจะเสนอเงินนะครับประมาณเจ็ดสิบห้าล้านปอนด์ในการเซ็นสัญญากับวิกเตอร์โอซิมเฮนนะครับก็โอ้โห สโมสรนี่รับเละเลยนะครับสโมสรลิวส์นะครับถ้าขายโอซิมเฮนเจ็ดสิบห้าล้านปอนด์เนี่ยนะครับก็รอดูความชัดเจนอีกครั้งนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของการเสริมทัพนักเตะนะครับวันนี้จะเสริมใครบ้างเนี่ยคนแรกนะครับ ติโมธี กัสกาลนะครับ ติโมธี กัสกาลคือใครนะครับก็เป็น นักเตะตำแหน่งอะไรนะติโมธีเดี๋ยวแป๊บหนึ่งผมขออนุญาตดูแป๊บเดียวครับตำแหน่งกองหลังนะครับของสโมสรแอตแลนตาสวมเสื้อหมายเลขยี่สิบเอ็ดนะครับก็ถือว่าเป็นนักเตะที่อะไรอ่ะติดทีมชาติเบลเยียมแล้วนะครับส่วนอีกหนึ่งคนเนี่ยก็คืออเล็กซานโดนะครับอเล็กซานโดก็เล่นกองกลางของยูเวนตุสฉะนั้นก็รอดูกันนะครับว่าสเปอร์จะประสบความสำเร็จในการเซ็นสัญญากับสองนักเตะนี้หรือไม่นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรลิเวอร์พูลกันนะครับวันนี้ลิเวอร์พูลตกเป็นข่าวว่าจะขายเดยัน ลอฟเรนในราคาแค่ห้าล้านยูโรนะครับห้าล้านยูโรหรือประมาณ สี่จุดสี่หนึ่ง ล้านปอนด์นะครับลอฟเรนไม่ใช่คนที่เป็นกองหลังตัวหลักของลิเวอร์พูลอีกแล้วนะครับ เป็นไงบ้างครับสรุปข่าวการย้ายทีมนะครับตลาดนักเตะในวันนี้นะครับโอ้เดี๋ยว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 ข่าวมีข่าวหนึ่งข่าวเด็ดเลยนะครับ ขอขออภัยนะครับเพิ่งมันเสนออย่างนี้นะครับก็สโมสรนิวคาสเซิลนะครับเตรียมที่จะยื่นเงินห้าสิบสามล้านปอนด์ให้กับสโมสรเรอัลมาดริดนะครับในการเซ็นสัญญากับแกเรตเบลโอ้โห นิวคาสเซิลนะจะเอาแกเรตเบลแล้วนะครับโอ้โหเจอค่าเหนื่อยเขานี่กำแพงถ้าจะพังหลายกำแพงอยู่นะครับก็ คือตอนนี้เองเนี่ยนิวคาสเซิลเนี่ยก็อย่างที่เราทราบครับเป็นสโมสรที่มีความร่ำรวยทางการเงินนะครับก็วันนี้จะยื่นห้าสิบสามล้านปอนด์ในการเซ็นสัญญากับแกเรตเบลนะครับก็ตามนี้นะครับเดี๋ยวรอความคืบหน้าอีกครั้งนะครับ ขอบคุณ ทรูวิชั่น นะครับสดที่นี่ที่เดียว ทรูวิชั่น นะครับสนใจสมัคร ทรูวิชั่น โทร ศูนย์ สอง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ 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 นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับคลิปนี้ช่องเจนวิทย์ สุวรรณประสิทธิ์ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ